สวัสดีครับข้าวก่ำ Channel นะครับผมคลิปนี้นะครับสิพาพี่น้องนะครับ มาเปิดนะครับแนว กินอยู่ใต้ดินจะหน่อยนะครับต้มอึ่งนะครับสิพาพี่น้องมา ต้มอึ่งนะครับพร้อมวิธีทำแล้วก็สดน้ำร้อนๆนะครับ ใส่ใบขามอ่อนอ่ะน้ำเดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดเรียบร้อยปั๊บข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับตามศูนย์สามสหายนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเรียบร้อยนะครับผมน้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือดแล้วนี่เลยครับเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมันจะเห็นอันนี้นะครับเนาะ ใส่เลยครับผมนี่เลยครับ น้ำสมุนไพรเริ่มออกแน่แล้วนะครับเนาะน้ำออกสีเหลืองๆนะครับสมุนไพรข่าตะไคร้ นะครับ ใบมะกรูดนะครับสามสหายลงไปนะครับเติมเกลือจังหน่อยนะครับผม เกลือทิ้งลงไปนะครับน้ำเดือดพอประมาณนะครับนี่เลยครับผม น้ำปลาแดกจังหน่อยนะครับ ใส่ลงไปนะครับน้ำข้นอัวตัวนะครับ นี่เลย เอานะครับ ได้ที่แล้วครับผม นี่เลยครับ จัดลงไปนะครับผมหนึ่งอัน นะครับผงนัวผงแสบนะครับผม แล้วก็ตามด้วยนะครับรสดีจังหน่อยนะครับ นี่เลยครับผมหนึ่งอัน ใส่ลงไปเรียบร้อยนะครับ นี่เลยครับผม ต้มเอืองนะครับใส่ใบขามอ่อนนะครับแล้วก็นี่เลยครับ ใบยี่หร่านะครับ ผมใส่เป็นใบยี่หร่านะครับดับข้าวนะครับผมต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปบนนี้เลยครับ นี่เลยครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วครับ เอื้องกับไข่ออกเบิดแล้วนะครับเนาะ <laughs> เรียบร้อยนะครับพร้อมขึ้นโต๊ะนะมาพี่น้องนะครับขึ้นโต๊ะเรียบร้อยนะครับผมนี่เลยครับ ต้มอึ่งนะครับผมแต่ว่า บ่มีไข่นะครับเป็นช่วงปลายของ ฤดูฝนแล้วนะครับเนาะนี่ครับผมแต่ว่ากับพายุมาบางหันนี่ได้อึ่งมากนะครับ แต่ว่าไข่บ่มีนะครับผมแต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ คักคือกันนะครับผมหาอึ่งไข่บ่ได้ที่ผมบ่ตำพริกใส่นะครับผมต้องการที่ใส่ลูกโดดนะครับนี่เลยครับผมพริกแห้งพร้อมนะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับนี่ลูกโดดนะครับ มานะครับบ่ต้องมองหยังหลายนะครับกินซะก่อนนะครับค่อยว่ากันเนาะ จังจิมีแห้งเห็ดเบียกคุณมากินครับมาพี่น้องครับผม เป่าซะก่อนเนาะ โอ้ยนะครับ พ่อเขานี่บ่ต้องห่วงนะครับนี่เลย พอสมๆนะครับ เนาะ ตบมือมันครับ สดน้ำสมๆใส่ใบขามอ่อน ปลาแดกปรุงหน่อยมาตลาดนะครับ เอาเพื่อน ผมว่ามันคักอยู่แล้วครับ ยำลูกโดดจังหน่อยนะครับเนาะ หอมแดงครับ แซ่บบ้าง ตอนคากับโบย่างนะครับเขาแซ่บร้ายกันเลยเนาะ ผมขังไว้ในคุนะครับ กาซิมีดินแน่นะครับผม ครับ ผมด้วยครับ อุ้ยเจียวนะครับผม ของติดมือด้วยบัน แต่มันแต่น้อยๆมันไปเล่นขี้ตมมากนะครับ โอ้สมใบขามอ่อนนะครับ นี่ ว่าง ดับข้าวใบมะกรูดกับใบยี่หร่าเนาะ ดึงกระเพาะออกจังหน่อยนะครับเพราะว่า มันกินดินเข้าไปนะครับ คุยแจวสมๆนะครับ ปั่นไว้นะครับ อืมอ๋อ ขอน้ำกันพี่น้องเอ้ย ต้มอึ่งครับ แซ่บๆครับผม โอ้ลูกโดดลูกเดียวนี่ได้เรื่องเลยครับ ไปเปื่อยจังหน่อยนะครับเนาะ อึ่งบ่ไข่นะครับ แต่กินใบใหม่เนี่ยก็คักอยู่ครับนี่ใบยี่หร่านะครับ หากระเพาะพดออกครับดินนะครับ ดินเต็มอยู่ครับ โอ้ อ๋อ ฝนตกมาบื้อแนวอยู่แนวกินนะครับ ผมป้วยด้วยใบขามอ่อนนะครับ โอ้ เอ้ย เขาปั้นบ่ได้ครับ ติดมือ นี่เลยครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับผมผู้ที่ที่ <laughs> นี่เนาะครับเนาะแต่ว่ากะวัฏจักรนะครับต้องดำเนินต่อไปนะครับผม เอากระเพาะออกเจ้าหน่อยนะครับเพราะว่า เป็นหูปหัดนะครับ <laughs> ก่อนสีโมมนะครับ ตัวนี้กำลังสีไข่นะครับนี่ไข่เพิ่นมีอยู่นิดนึงนะครับนี่ กำลังสีไข่ นี่นะ นี่เลยครับ อืม อืมอ๋อ คักอยู่ครับ มะเขือนะครับ คุยปลาแดกบวง แยกกระเพาะมันออกจักหน่อยนะครับ อืม กินดินนะครับ ครับ อุ้ยเจียวนะครับผม ครับ โอ้ น้องเอ้ย น้ำหูน้ำตาเริ่มมาแล้วว่ะ เขืออ่อน น้องเลย มา กินข้าวกันก่อนนะครับค่อยว่ากันนะครับ สิไปใส่ก็ได้เนาะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องคนว่า นี่นะครับแมงนะครับกระเพาะ ต้องเอาออกก่อนนะครับ อืมอืม นะ นั่นพี่น้อง ต้มอึ่งนะครับ แซ่บเป็นตะไนนะครับผม จบคลิปนะครับขี้มูกขี้ตามาแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยนะครับสุดยอด ของแซ่บอีสานนะครับจบครับคลิปต้มอึ่งนะครับคลิปนี้นะครับผม พอคลิปหน้านะครับผมสิพาไปกินไปเที่ยวไปหาความรู้นะครับคอยพอกันนะครับข้าวก่ำ Channel อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเด้อ ไปแล้ว